ดูดวงส่วนตัวสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะ หรือจะแอดผ่านทาง ไอ ดี ไลน์ ชโย underscore stone ก็ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ วันนี้นะเมย์จะเปิดไพ่ให้กับคนโสดนะคะ เป็นดวงประจำเดือนมกรานะคะ ปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านเลยนะคะ ก็เพิ่งจะผ่านพ้นวันเกิดของชาวราศีธนูนะคะ หลายๆท่านมานะคะ ก็หวังว่าจะมีความสุขกันนะคะ ในช่วงวันเกิด สามารถดูได้ทั้งแบบลัคนาแล้วก็ราศีเลยนะ แบ่งวันที่ตามวันเกิดได้ทั้งตะวันตกและไทยนะคะ ไม่ฟิกซ์นะคะ เดี๋ยวช่วงแรกเนี่ยจะเป็นคนโสดแบบมีคนในใจแล้วนะคะ เหมือนเดิมเนาะ กองแรกก็คือตัวตนของคุณธนูนะคะ กองที่สองเป็นตัวตนคนที่คุณแอบชอบ แล้วก็บทสรุปตรงกลางนะคะ ไพ่ไทยสำรับก่อนก็ขึ้นเป็นสองดาบกลับหัว เอจะต้องมีการตัดสินใจเลือกนะคะ ตัดสินใจแล้วดีนะ เดี๋ยวเรามาดูกันในรายละเอียดนะคะ เลือกอะไรเอ่ย คุณได้เดทกลับหัวนะคะ ช่วงนี้มีอะไรบางอย่างที่คุณอยากให้มันมีการเปลี่ยนแปลง รู้สึกว่าไม่เอ่อมีความสุขเท่าไหร่ อาจจะไม่ใช่เรื่องความรักโดยตรงก็ได้นะคะ จะเป็นเรื่องแบบเกี่ยวกับการงานนะคะ เรื่องสังคมของคุณ มีเจ็ดดาบที่กลับหัวด้วย ในอดีตที่ผ่านมาอาจจะเคยเอ่ออกหัก มีแผลในใจ และยังเอามันมาเป็นกำแพงในใจอะนะคะ ทำให้คุณอาจจะค่อนข้างปิดกั้นตัวเองนะ แล้วก็เก้าเหรียญนะคะ ก็เลยทำให้คุณคิดว่าจริงๆคุณอยู่เป็นโสดเนี่ย มันก็มีความสุขดีนะ ถึงแม้ว่าคุณจะไปหลงรักใครสักคนหนึ่ง แต่คุณก็ยังหวงความโสดของคุณอยู่ ไม่แน่นะคะ สองดาบกลับหัวจะหมายถึงคุณก็ได้ ที่จะต้องชั่งใจแล้วว่าจะเปิดใจ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดีไหมนะคะ หรือว่าจะเป็นโสดต่อไปแล้วมีความสุขดี ทีนี้มาดูเขาค่ะ ไพ่เขาได้ขึ้นเป็นแปดเหรียญที่กลับหัวนะคะ คนคนนี้นะ เขาอาจจะรู้จักคุณมาสักพักหนึ่ง แต่เขาก็อาจจะไม่ได้แสดงความสม่ำเสมอในเชิงชู้สาวอะไรกับคุณเท่าไหร่นะคะ คุณอาจจะอ่านเขาไม่ออกเป็นไปได้ หรือว่าถ้าเขาไม่ได้รู้จักคุณมานาน มันอาจจะหมายถึงว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะบ้างาน แล้วก็จริงจังกับงานอยู่ตลอดเวลานะคะ ไพ่ใบต่อมาเขาเป็นหกดาบ แต่ถ้าเขาถูกใจใครไม่ต้องห่วงเลย เขาเป็นคนที่พร้อมที่จะร่วมทุกข์ร่วมสุขไปกับคนคนนั้นนะคะ ไม่สนใจอุปสรรคปัญหาใดๆด้วย เรียกได้ว่า character พระเอกนางเอกเลยนะคะ ใบสุดท้ายของเขาเป็นไพ่หกเหรียญนะคะ แต่ว่ากลับหัว เมย์มองว่าตอนนี้เขายังไม่พร้อมนะในเชิงของความรักความสัมพันธ์ เป็นไปได้ว่าเขาจะโฟกัสที่เรื่องตัวเองเรื่องงานนะคะ น่าจะมีสิ่งอื่นที่มันสำคัญกับเขาค่ะณปัจจุบันมากกว่าเรื่องของความรักโรแมนติกนะคะ ยังไงก็ต้องทำใจนะ ถ้าคุณชอบเขาคุณอย่าเพิ่งไป expect ว่าเขาจะรู้สึกเท่าเราเลยนะคะ บทสรุปของเดือนนี้ค่ะ เด็กถือเหรียญกลับหัวเนี่ยค่ะ รอไปยาวๆนะคะ ทุกอย่างมันจะแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปจริงๆนะคะ บางครั้งคุณอาจจะรู้สึกว่านานเกินไปแล้วนะคะ เพราะว่าธนูก็คือธาตุไฟเนาะ อ่าสามเหรียญกลับหัวนะคะ บางท่านนะคะ อาจจะยังมีเรื่องแบบคาราคาซังกับคนเก่า ไม่ของเราก็ของเขาอะนะ มันก็เป็นหนึ่งในตัวแปรเหมือนกันนะนะ หรือว่าอาจจะหมายถึงการ สื่อสารที่ไม่ค่อยจะมีโอกาส หรือว่าคุยกันไม่ค่อยเข้าใจอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็มีชาริออตกลับหัว คุณสองคนอะน่าจะมีความแตกต่างอะไรกันบางอย่าง คือต่างเยอะมาก เมย์ยกตัวอย่างละกันเนาะ เช่น บางคนชอบคนที่อายุแบบน้อยกว่าหรือมากกว่าเยอะ แกปห่างแบบสิบปีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรืออาจจะแบบเป็นต่างชาติ หรือเป็นคนที่อยู่ไกลก็ได้ หรือคนละ สังคมฐานะอะไรแบบเนี้ย มันก็เลยทำให้สิ่งหนึ่งที่จะทำให้คุณสองคนจูนกันติดก็คือมันจะต้องมีการปรับตัวนะคะ ต้องปรับตัวหรือว่าต้องยอมรับในความแตกต่างตรงนี้ให้ได้ก่อนนะ เนี่ยค่ะ ก็เป็นการบ้านไว้นะคะ เดี๋ยวในช่วงที่สองก็จะเป็น คนโสดที่ยังไม่มีใครอยู่ในใจนะคะ มาดูว่า เดือนมกราคมเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับ คุณธนูคนโสดนะคะ ธนูคนโสดไม่มีใครในใจหายากนะ <laughs> แซวนะคะ เพราะว่า ตัวเมเม่เองก็ธาตุไฟเหมือนกันน่ะ ส่วนใหญ่ก็น่าจะมีแหละ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ออก action อะไรกันนะ รอให้เขามาจีบอะไรประมาณนี้นะคะ มาดูท้ายสำรับก่อน สี่เหรียญนะคะขึ้นมากลับหัว ตัวคุณน่ะก่อนหน้านี้มีกำแพงในใจเยอะนะ มีกำแพงสูง ไม่มีใครข้ามมาได้ แต่ว่าเดือนนี้คุณน่าจะลดกำแพงในใจหรือว่าลดทิฐิลงนะคะ มาดูค่ะ มาเป็นเจ็ดเหรียญนะคะ แล้วก็มีสามเหรียญนะ เอ่อสามถ้วยนะคะ ขออภัยกลับหัว แล้วก็เป็น Tower นะคะ กลับหัวเหมือนกัน อ่า ระวังนะ จะมีคนมาตื้อนะคะ อาจจะแบบเป็นคนใหม่นะ แล้วก็มีคนเก่าด้วยนะคะ คนเก่าเนี่ยมาแน่เลย Tower กลับหัว คือคนที่เคยจบกันไปแล้ว ทะเลาะกันไป จบไม่ค่อยดีอ่ะ จะวนกลับมา แล้วก็ในขณะเดียวกันก็มีคนใหม่เข้ามา ทำให้คุณอาจจะต้องตัดสินใจเลือกนะคะ อาจจะต้องมีแบบว่า คุยทั้งสองคนก่อน แล้วค่อยตัดสินใจเลือกทีหลังอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าระวัง ระวังให้ดี สามเหรียญกลับหัวเนี่ยมันบ่งบอกถึงพลังงานคนสองสามคนที่อาจจะเกิดความวุ่นวายได้นะคะ ก็อย่าเพิ่งให้สถานะใครหรือให้ความหวังใครดีกว่านะคะ ค่อยๆดูกันไปนะ มาค่ะ มาต่อกันที่ Oracle นะคะ อันนี้ดูได้ทั้งแบบคนที่มีคนในใจแล้วและยังไม่มีนะคะ Chemistry Heart to Heart Conversation แล้วก็ Flirt อืม มีคนมาจีบแน่นอนนะคะ หรือเราไปจีบใครก็ได้ กรณีที่เรามีคนในใจ ก็มองว่าถ้าจีบแล้วน่าจะติดด้วยนะ เพราะว่าเคมีจะตรงกัน แต่บางทีอ่ะก็อาจจะต้องอาศัยเวลานะคะ มันจะต้องค่อยๆเรียนรู้กัน แล้วก็ keyword สำคัญน่ะจะบอกว่า เอ่อไม่ควรที่จะ ไม่เป็นตัวเองนะคะ กับคนที่เราชอบ ต้องเป็นตัวของตัวเองตั้งแต่แรกนะ และทุกอย่างมันจะลงตัวนะคะ Angel Answer นะคะ ถ้ามีคำถามในใจก็ลองตั้งคำถามได้นะ เผื่อว่าหน้าไพ่จะตอบคุณได้นะคะ Yes ค่ะ Ask for help from others แล้วก็ within the next few weeks นะคะ สมหวังแน่นอนนะคะ อาอาจจะมีคนมาช่วยด้วยนะคะทำให้เป็นเหมือนพ่อสื่อแม่สื่อนะ ได้สานสัมพันธ์กับคนที่เราชอบ หรือมีคนมาแนะนำให้เรารู้จักกับใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาจีบเราอะไรเงี้ยแล้วก็ภายในเดือนนี้นะคะ จะมีความคืบหน้าในทางบวกเกี่ยวกับความรักนะคะ รับพลังงานบวกได้เลย เดี๋ยววันนี้เรามาปิดท้ายที่ ข้อความจากจักรวาลที่จะ เป็น guideline ให้กับคนโสดชาวธนูในเดือนมกราคมปีหกเก้านะคะ หนึ่งใบ โอ้โห ตอกย้ำ chemistry เคมีตรงกันเจอแน่นะหนีไม่พ้นเดือนนี้นะคะ ไม่ว่าจะมีคนในใจหรือไม่มีเคมีตรงกันแน่นอนนะ น่าจะมี spark อะไร something บางอย่างนะคะ กับใครสักคนค่ะ ถ้าใครชอบความทำนายก็พิมพ์น้อมรับพิมพ์เคลมไปได้เลยตรงคอมเมนต์ ถ้าเกิดอยากดูดวงส่วนตัวก็ add ไลน์มาสอบถามได้ค่ะยินดีนะคะ Information ไลน์ขึ้นให้ตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ add ได้เลย วันนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ